อีกหนึ่งสัญญาณความแก่ก็คือการมีริ้วรอยรอบดวงตา ไม่ว่าจะเป็นตีนกาหรือว่ายิ้มแล้วมีเส้นเล็กๆอยู่ใต้ตา นั่นก็เนื่องมาจากคอลลาเจนที่ลดลง ตัวไฮยาใต้ผิวที่ลดลงผิวเริ่มแห้ง หรือว่ามีการแสดงออกของกล้ามเนื้อชั้นใต้ที่มากขึ้นเลยทำให้เกิดริ้วรอย ลูกค้าท่านนี้บอกว่าใช้ดีมากค่ะ ริ้วรอยรอบดวงตาเนี่ยดีขึ้นมากค่ะ ฝ้าก็จางขึ้นด้วย ตอนนี้สั่งขวดที่ 2 แล้ว ขอบคุณมากครับ ในเรื่องของริ้วรอยอ่ะ ในส่วนผสมของเซรั่มคลีนตัวนี้นะที่ลูกค้าได้ใช้ไป เรามีส่วนผสมของ Snap 8 ตัว Snap 8นะจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยกล้ามเนื้อมัดเล็กๆนะครับ ริ้วรอยจะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็เรายังมีไฮยาชนิด 8 โมเลกุล ใครที่ผิวแห้งแล้วมีริ้วรอย fine wrinkle ใต้ตาเนี่ย ก็จะอิ่มน้ำมากขึ้น แล้วจะฟูมากขึ้น ริ้วรอยเล็กๆก็จะดีขึ้น แล้วก็เปปคอร์จะช่วยกระตุ้นสร้างคอลลาเจนอิลาสตินนะฮะ ตัวนี้จะทำให้ผิวเรามีความแน่นแล้วก็ละเอียดมากขึ้น กระชับมากขึ้น ริ้วรอยเมื่อเราใช้ต่อเนื่องจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ และอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าบอกมาว่าฝ้ากระจางลง ก็เพราะว่าในเนี้ยเรามีส่วนผสมของไนอาซินาไมด์ครับ ตัวไนอาซินาไมด์หรือว่าวิตามิน B3 เนี่ย เมื่อเราใช้ต่อเนื่องนะครับ จะช่วยในเรื่องของพวกรอยฝ้ากระจุดด่างดำรอยสิว รอยแดงรอยดำจากสิวก็จะค่อยๆลดเลือนจางลง ทุกอย่างรับจบครบในขวดเดียวเลยครับเซรั่มคลีน ใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือเคยใช้แล้วเป็นยังไง ชอบหรือไม่ชอบยังไง เม้นใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณครับ